ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องชุมชนของเรา ภายในชุมชนจะประกอบไปด้วยคนที่มาจากครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัว ผู้คนเหล่านี้มีการดำเนินชีวิต ความเชื่อ ภาษา และวัฒนธรรมที่คล้ายกัน เห็นได้จากการแต่งกาย อาหารชนิดต่าง ๆ บ้านเรือน และประเพณีของชุมชน
น้องๆ คะ คุณตาคุณยาย หรือคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆ เคยเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ ว่าสภาพแวดล้อมของชุมชนในอดีตนั้น มีความแตกต่างจากสภาพแวดล้อมของชุมชนในปัจจุบันนี้เป็นอย่างมาก วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าสภาพแวดล้อมในอดีตและปัจจุบันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสังคมในอดีตและในปัจจุบัน สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือสาเหตุของการเปลี่ยนแปลง แต่ก่อนแม่น้ำลำคลองใส ปัจจุบันเน่าเสีย เพราะมีคนทิ้งขยะและสร้างสิ่งก่อสร้างมากขึ้น สมัยก่อนป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันป่าไม้หมดไป เพราะนำมาสร้างบ้านเรือนมากขึ้นเป็นต้น เอาละค่ะน้องๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตและปัจจุบันกันนะคะ เนื่องจากการเพิ่มจำนวนของประชากรทำให้ความต้องการทางด้านทรัพยากรเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ส่งผลให้เกิดปัญหาทั้งทางตรง คือการสิ้นเปลืองพลังงาน และปัญหาทางอ้อม คือการตัดไม้ทำลายป่าเป็นต้น ซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลให้สภาพแวดล้อมของชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ทั้งทางธรรมชาติและทางสังคม น้องๆคงอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันด้วยสภาพของแม่น้ำลำคลองในอดีตและปัจจุบันกันค่ะ ในอดีตนั้นแม่น้ำและคลองต่างๆที่มีอยู่มากมายนั้นล้วนใสสะอาด ทั้งยังเป็นเส้นทางสำหรับการเดินทาง และเป็นแหล่งที่ตั้งของบ้านเรือนด้วยนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้แม่น้ำลำคลองหลายแห่งเน่าเหม็นจากขยะมูลฝอยและตื้นเขิน เพราะคนที่อยู่อาศัยมากขึ้น ต่างปล่อยของเสียและขยะลงในแม่น้ำ ส่วนแม่น้ำบางแห่งถูกถมและทำเป็นถนนเป็นต้น
นอกจากแม่น้ำลำคลองที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว สภาพอากาศก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันค่ะ ในอดีต สภาพอากาศจะบริสุทธิ์ เพราะไม่มีสิ่งที่ทำให้อากาศสกปรก เป็นมลพิษ เนื่องจากในอดีตมีต้นไม้เป็นจำนวนมาก แต่สภาพอากาศในปัจจุบันมีมลพิษมากขึ้น เนื่องจากควันพิษจากที่ต่างๆ เช่น ควันจากท่อไอเสียรถยนต์ โรงงานอุตสาหกรรม และต้นไม้มีจำนวนลดลง จากการตัดไม้ทำลายป่า บุกรุกพื้นที่ป่ามากขึ้น ดังนั้นเราควรช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อช่วยลดมลพิษในอากาศกันนะคะ น้องๆ คะ คราวนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของชุมชนทางสังคมกันบ้างนะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของชุมชนทางสังคม คือการขยายตัวของชุมชนเมืองอย่างรวดเร็ว เมื่อประชากรมีเพิ่มมากขึ้นจำนวนที่อยู่อาศัยจึงไม่เพียงพอ จึงเริ่มมีการบุกรุกพื้นที่ทำการเกษตร เพื่อสร้างที่อยู่อาศัยและโรงงานอุตสาหกรรม
ส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน ได้แก่ ลักษณะของที่อยู่อาศัยค่ะ ซึ่งที่อยู่อาศัยในอดีตนั้น มักจะตั้งอยู่บริเวณใกล้แม่น้ำ เนื่องจากสะดวกต่อการเดินทางและสะดวกต่อการทำอาชีพเกษตรกรรมค่ะ และลักษณะของบ้านก็จะเป็นบ้านทรงไทยค่ะ ในปัจจุบันนี้บ้านเรือนมักตั้งอยู่ใกล้กับถนน เพื่อความสะดวกในการเดินทางที่เปลี่ยนแปลงจากการเดินทางด้วยเรือในอดีต มาเป็นการเดินทางด้วยรถยนต์ในแบบปัจจุบัน ลักษณะของบ้านในปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นบ้านทรงไทย เนื่องจากได้รับการผสมผสานจากวัฒนธรรมอื่นๆค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงต่อมา การคมนาคมในอดีตและในปัจจุบันนั้นแตกต่างกันอย่างมากค่ะ ในอดีตการคมนาคมคือทางน้ำ ผู้คนจะใช้เรือและแพในการเดินทาง หรือหากไม่ไกลมากก็อาจใช้การเดินค่ะ เนื่องจากถนนยังไม่เจริญเหมือนในปัจจุบันค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้การคมนาคมขนส่งนั้นมีการพัฒนาไปมากค่ะ การเดินทางขนส่งหลักจึงเปลี่ยนมาเป็นทางบก โดยใช้รถแทนเรือค่ะนอกจากนี้ยังมีการคมนาคมเดินทางที่สะดวกสบายที่มากขึ้น เช่น รถไฟฟ้าและเครื่องบินอีกด้วยนะคะ จึงส่งผลให้การจราจรในเมืองใหญ่ๆติดขัด อีกสิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด คือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เนื่องจากมนุษย์พยายามพัฒนาความก้าวหน้าทางวิทยาการ มนุษย์พยายามประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือ เครื่องจักร และเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน เช่น แต่ก่อนเราใช้วิธีจุดฟืน แต่ปัจจุบันมีเทคโนโลยีเข้ามา ทำให้มีการจุดเตาแก๊สเป็นต้น แม้เครื่องจักรต่างๆจะเพิ่มความสบายให้กับมนุษย์เพียงใด แต่สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติร่อยหรอ เสื่อมคุณภาพจนเกิดปัญหาต่างๆอย่างมากมาย และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมด้านสุดท้ายคือการประกอบอาชีพ ในอดีตนั้นผู้คนจะประกอบอาชีพเกษตรกรรม เนื่องจากมีแหล่งน้ำและพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก แต่ในปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านอุตสาหกรรมเป็นอย่างมาก ทำให้อาชีพค้าขาย และอาชีพทางด้านอุตสาหกรรมได้รับความนิยมมากขึ้น ซึ่งส่งผลให้การประกอบอาชีพเกษตรกรรมลดลง น้องๆ คะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาช่วยกันสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ได้เรียนมาในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าน้องๆ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ กาลเวลาที่เปลี่ยนไปนั้นก็ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมต่างๆ เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ทั้งสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมทางสังคม
แม่น้ำลำคลองที่เคยใสสะอาด เมื่อประชากรมากขึ้น การดูแลความสะอาดจึงเป็นเรื่องที่ควบคุมยาก อีกทั้งยังมีการก่อตั้งโรงงานอุตสาหกรรมอีกมากมาย ส่งผลให้การลักลอบปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลอง ทำให้ปัจจุบันแม่น้ำลำคลองมีการเน่าเสียขึ้นเยอะ ด้านสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน จากเดิมอากาศบริสุทธิ์ ฟ้าฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล แต่ปัจจุบันสภาพอากาศเต็มไปด้วยมลพิษ เนื่องจากความเจริญที่เข้ามา ควันเสียจากรถยนต์ หรือควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม จำนวนปริมาณต้นไม้ที่ลดลง สิ่งเหล่านี้คือสาเหตุที่ทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปทั้งสิ้น
ส่วนสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่เกิดการเปลี่ยนแปลง เช่น การขยายตัวของชุมชนเมือง เมื่อมีประชากรมากขึ้น จึงเกิดการบุกรุกพื้นที่เพื่อสร้างที่อยู่อาศัย และโรงงานอุตสาหกรรม ลักษณะที่อยู่อาศัยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา จากในอดีตมักจะตั้งที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้แม่น้ำเพื่อสะดวกต่อการเดินทางการประกอบอาชีพ แต่ในปัจจุบันนิยมตั้งที่อยู่อาศัยติดกับถนน เพื่อสะดวกในการเดินทางโดยรถยนต์เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงการคมนาคมจากในอดีต เส้นทางหลักในการคมนาคมคือทางน้ำ ผู้คนนิยมเดินทางด้วยเรือ แต่ปัจจุบันการคมนาคมหลักคือทางบก ผู้คนจึงเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ รถไฟฟ้า และเครื่องบินแทน ทำให้การเดินทางสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น และในปัจจุบันยังมีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากขึ้น จากอดีตเคยใช้ฟืนในการหุงหาอาหาร ปัจจุบันมีเตาแก๊ส เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำอาหารเป็นต้น และอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดคือการประกอบอาชีพ ในอดีตผู้คนมักจะประกอบอาชีพเกษตรกรรม เนื่องจากแหล่งน้ำและผืนดินยังคงเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ แต่ในปัจจุบันเนื่องจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ผู้คนหันมาทำอาชีพค้าขายและอุตสาหกรรมกันมากขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการใช้ชีวิตด้านต่างๆ อย่างเช่น ในการทำอาชีพ ในการแต่งกาย หรือการติดต่อกัน จากเดิมเราเคยใช้เป็นบุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมาย ปัจจุบันเราก็ใช้เป็นเทคโนโลยีคือโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตในการติดต่อกัน
น้องๆคงเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสภาพแวดล้อมของชุมชนจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก มีทั้งการเปลี่ยนแปลงเพื่อความเจริญก้าวหน้า และการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสื่อมลง เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ดีอยู่แล้ว เราก็ควรช่วยกันรักษาไว้ ส่วนอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วเจริญก้าวหน้าขึ้น เราก็ควรพัฒนาเปลี่ยนแปลงเพื่อความเจริญก้าวหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นไงคะหลังจากที่เราได้เรียนกันไปในหน่วยของวันนี้นะคะ กับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูอ้อมขอสวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆได้ตั้งใจเรียนกันไหมคะเมื่อกี้นะคะ จากเนื้อหาที่หนูได้เรียนไปนะคะ คุณครูจะขอสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องที่เราเรียนวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในปัจจุบันกับคนในอดีตนะคะ ให้นักเรียนดูหนังสือประกอบในหน้า สามสิบสอง นะคะ ถ้าใครที่ดูคลิปวิดีโอแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ ให้หนูอ่านหนังสือทบทวนในหน้า สามสิบสอง เป็นต้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะในวันนี้ วิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน บ้านเมืองในปัจจุบันมีความเจริญมากขึ้น ส่งผลให้วิถีของคนในชุมชนเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะนักเรียน โดยคนในชุมชนจะประกอบอาชีพที่หลากหลายต่างๆ เช่น เพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ทำการประมง รับราชการ พนักงานบริษัท ค้าขาย หรืออาชีพให้บริการต่างๆ ตามความถนัดของตนเอง ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ และการพัฒนาเส้นทางคมนาคมทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้น เช่น การเดินทางในสมัยก่อน เราไม่มีรถไฟฟ้า เราจะใช้อะไรคะ รถไฟใช่ไหมคะ แต่ในสมัยนี้ ในปัจจุบันนี้เรามีรถไฟฟ้า ให้ความรวดเร็วสะดวก การติดต่อสื่อสารล่ะคะ เรามีอะไรคะ ปัจจุบัน เรามีอินเทอร์เน็ต เรามีโทรศัพท์เคลื่อนที่ ผู้คนจึงย้ายถิ่นฐานเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความสิ่ง พื้นที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกกันมากยิ่งขึ้น เมื่อคนมาอาศัยอยู่รวมกันจึงก่อให้เกิดการรับและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะคะ เช่น วัฒนธรรมการแต่งกาย วัฒนธรรมการรับประทานอาหารเป็นต้น จากที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะนำเนื้อหาในวันนี้มาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน และนักเรียนจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะ การบ้านของนักเรียนนะคะ อยู่ในแบบฝึกหัดต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเราได้จำแนก เราได้จำแนกนะคะ หัวข้อแบบฝึกหัดชุมชนของเรา ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกและผิด ลงในข้อความที่ใช่และไม่ใช่วิถีชีวิตของคนในอดีต แต่วันนี้นะคะ การบ้านจะอยู่ในข้อที่สาม หน้าสิบแปด และข้อที่สี่ หน้าสิบเก้า นะคะ หน้าสิบแปด จะให้นักเรียนนะคะ วาดภาพการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน เลือกมาหนึ่งหัวข้อนะคะ มีการประกอบอาชีพ มีการแต่งกาย มีการสื่อสาร มีคมนาคม และมีประเพณี ให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งหัวข้อ พร้อมทั้งวาดภาพประกอบและตอบคำถาม ส่วนหน้า สิบเก้า ข้อที่สี่นะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบัน แล้วบอกความแตกต่างหรือความเหมือนของสิ่งของเครื่องใช้นั้นนะคะ ไม่ยากกันเลยนะคะนักเรียน ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งงานเข้ามาในกลุ่มไลน์ของห้องเราในอัลบั้มของเราได้เลยนะคะ คุณครูรอตรวจให้คะแนนอยู่นะคะนักเรียน สู้ๆนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ